สวัสดีครับ เออ เออ สวัสดีครับ คนเก่งสู้สู้ วันนี้ก็แช่เท้าอีกวันนะคะ แล้วก็ล้างแผล นี่นะคะ แช่เท้าก่อน อืม ก็แผลแผลนี่นะคะ ก็จะล้างแผลขาหลัง หาง หางดูหางสิเป็นยังไงบ้างนี่อู้นะทายาเรียบร้อยแล้ว คนเก่งสู้ๆนะ คนเก่งไหน ให้รางวัลคนเก่งก่อนนะ เอาเป็นอะไรดีเอ่ย เอาเป็นอันไหน เออชี้ อันนี้เหรอ เออ โอเค โอเค ให้รางวัลคนหล่อไปเลยหนึ่งกะละมังคนเดียว เออ เก่งจังเลย ชูเออ วันนี้ให้แม่ไม่ได้ได้รับครับ จะได้แวะมาหาผมเยอะๆ <laughs> อู้ดูดูหอบ ค่อยๆกินรางวัลเนี่ย โอ้นะ เติมพลังให้ก่อนตอนเช้านะคะสำหรับคนเก่งของเราวันนี้แช่เท้านะแม่แม่จ๋านี่นะคะ เออดูสายตาดูหอบมีความ หอบแบบเต็มไม้เต็มมือมากนะเออนะเอารองท้องไปก่อนครับนะแม่แม่แวะมาส่งกำลังใจผมได้นะ นี่แวะมาเยี่ยมมาชมผมได้นะครับ วันนี้คุณทรัพย์เก่งมากๆเลย อดทนสู้ก่อนนะลูกนะนะคะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอให้สักวันหนูกลับมาแข็งแรง แข็งแรง แข็งแรง แข็งแรงนะครับ วันนี้ก็วันรับโชครับทรัพย์ก็ขอให้แม่ๆที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะคะ ขอได้รับทรัพย์รับโชคนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนะคะ สาธุสาธุครับ อืม อ่าดูหาหาหาสิ อุ้ยหนึ่งกะละมังคนเดียว อันนี้ป้อนยาด้วยนะคะแม่แม่จ๋าอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ไม่ให้ล่วงเลย เก่งจังเลยอืม ยังไม่หมด หอบเอาเลย เออนี่ เติมพลังก่อน เออ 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 ทานแบบอร่อยมาก เออ ดูดูอ้าอ้ามเก่งเก่งเก่งเอาป้อนเอาให้หมดนะเอาให้หมดนะ มีลูกอมวิเศษอยู่ในนั้นด้วยนะ เออ โอ้ยังเหลือยังเหลือ ครับเออกินแล้วจะได้แข็งแรงหายเร็วๆนะคนเก่งเนาะ เออ อ้าม อึบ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 อ้ำ เอ้ยเหลือหรือเปล่าเหลือหรือเปล่าเอาชิ้นเดียวชิ้นเดียว อ้ำหมดแล้วควานหา ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ครับ นี่ ไว้มาส่งกำลังใจผมได้นะครับ